ถ้าเดี๋ยวก่อนจะรับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้องฟอกกี้และเจ้าของช่องอย่างนายกบด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ ขอบคุณครับ
คุณยางเดี๋ยววันนี้เราจะมาแข่งแต่งหน้ากัน ตื่นเต้นไหม
แต่งอะไรนะ
แต่งหน้าไงมาเล่นกันเถอะเล่นกันเถอะกดทางขวาล่างพร้อมกันนะ1 2 3ปิ๊บเราจะได้เจอกันหรือเปล่านะเพราะว่าในห้องนี้มีคุณยักษ์อยู่ด้วยนะแล้วก็คนอื่นๆมาแล้วมาแล้วมาแล้วไหนดูซินี่ว้ายนี่ไงมีคุณยักษ์ด้วยวิในตรีมน่ารักนะคะมาน่ารักว้ายนี่ต้องเลือกตัวก่อนเหรอเลือกใครดีนะน่ารักจะต้องเป็น feel แบบว้ายคนนี้แล้วกันชื่อลีเหรอไลลีไลหรือว่าเป็นดาร่าเอาดาร่าแล้วกันค่ะมาแต่งหน้า feel แบบน่ารักสื่อใช่ไหมนี่จ้ะอายไลเนอร์ไว้มีตังอยู่ 5,000 อันนี้ก็น่ารักกันนะอายแชโดว์วันนี้แบบอันนี้มันนิดนึงนะแล้วคุณยักษ์แต่งยังไงบ้างเนี่ยเป็นไงบ้างอุ้ยคุณยักษ์เขามาแนวน่ารักนะทำไมคุณยักษ์เลือกสาวแซ่บมา
น่ารักเหมือนกัน
โอ้ยเฮ้ยทุกคนแล้วเราไม่สามารถเปลี่ยนสีอายแชโดว์ได้เหรอเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนไงอะหรือว่าอาจจะเปลี่ยนเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีแล้วกันนะคะ ไว้อุ้ยไม่มีเพชรด้านเดี๋ยวเราไปเติมทีหลังนะคะเพิ่งรู้ว่าเกมนี้มีเพชรชีเอาคิ้วนี้แล้วกันเฮ้ยคิ้วนี้ดูแบบ เจ้าคิ้วไหนเดี๋ยวทุกคนที่ดูน่ารักอะต้องคิ้วบางๆนะนี่ก็ได้ขนตาต้องเยอะๆหนาๆอะ feel นี้ก็ได้ไหนตาไว้ contact lens ต้องเป็นแบบหวานๆกรุบๆนะคะอันไหนดีละหวานๆเฮ้ยจริงอันนี้ก็น่ารักนะเอานี้แล้วกันค่ะโครงหน้าโครงใจเหรออันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์หน้าปะว้ายแม่อันนี้ไฮไลท์หนักไปหน่อยนะคะ contour หนักไปหน่อยเราเอาแบบอันนี้แล้วกันนะ blush แก้มนะคะน่ารักน่ารักก็ต้องแบบแก้มแบบมีความเข้มระดับหนึ่งนี่แล้วกันค่ะคุณยักษ์เป็นยังไงบ้างเนี่ยโอ้โหมาแซ่บเชียวเขาตีมน่ารักนะ
อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ใช่ไหมอุ้ยเอาไฟด้วยดีไหมเพื่อความแบบดูน่ารักเหมือนกันนะดูแบบว่าสาวน้อยจริงๆหน้าเรามีกระอยู่แล้วไม่เอาดีกว่านะคะ paint เหรอว้ายมี paint ว่ะอุ้ยนี่ก็น่ารักอ่ะ เอาอะไรดีล่ะให้แบบว่าเสริมความน่ารักสื่ออันนี้แอบเข้มไปนิดนึงนะดูแบบแฟนตาซีจ๋าไปหน่อยนะคะฉะนั้นเราไม่เอาค่ะอันนี้ก็ได้ปากต้องแบบทาลิปอ่อนๆว้ายไม่ได้ทาลิปอ่อนๆนี่ไม่อ่อนนะจ๊ะจริงอันนี้แบบอุ้ยเดี๋ยวนะแกมันมีเวลานี่ฉันเพิ่งเห็นเวลากรี๊ดแกฉันเพิ่งเห็นเวลาไม่ทันแน่เลยอุ้ยนี่ได้อยู่นะ เฮ้ยเพิ่งเห็นว่ามีเวลาจับอยู่ด้วย
เหมือนเหรียญไม่พอใช้เลย
<laughs> แล้วมีการโหวตกันปะน่าจะต้องมีการโหวตกันแน่เลยอะดรีมน่ารักเนี่ยดูซิท่านแรกท่านนี้ไว้อุ้ยน่ารักอยู่นะ อ้าวอ๋อ เป็น feel นี้นะอุ้ยแต่ฉันว่าหน้าแอบสวยอยู่เหมือนกันนะแต่ก็มีความน่ารักอยู่แล้วกดหัวใจให้ค่ะเลือกคะแนนแต่งหน้าอันไหนคือเยอะอะทุกคนอุ้ยอ้าวเอาเอคือเยอะเหรออ๋อไว้คุณเนี่ย สาวแซ่บเกินอะแต่ก็ดูน่ารักนะแบบฟิวๆอ้าวอ๋อเป็น before after ค่ะ รู้อยู่แล้วคนแรกเราไม่ได้โหวตอะเสียใจเวอร์คือเราไม่รู้ว่าโหวตยังไงแต่ของคุณยักษ์น่ารักนะนี่เอาจะกด A ทำไมมัน B อะเอา A เอา A เอา A อ๋อโอเควิกาลากอยนี่นะคะจากน้องดาร่าเป็น จ้าลา เลยเป็นความแบบเบลกลุ่มนะอ่ะกดหัวใจตัวเองกดหัวใจตัวเองมันมีคนกดรูปอุจิมาด้วยคืออะไรคืออะไรก่อน
กดเองอะ
โอ้ยใจร้ายจังโหวตแล้วโหวตให้ผมเยอะๆเยี่ยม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 คนท้ายแล้วค่ะใช่ปะอุ้ย
เอเอเอ
เฮ้ยโอวตาเขาน่ารักนะมาเป็นไงเออเหมือนไม่ค่อยแต่งอะไรมากเท่าไหร่เลยอะเราใส่รูปหัวใจให้เขาหน่อยก็ได้ <laughs> เอ้ยทำไมกดอื้อให้เขาล่ะแล้วให้คะแนนสัก C แล้วกันค่ะกลางๆเนาะดูไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ F เลยเหรอใจเย็นนะเพื่อนลืมวิผลสงครามจะเปิดเผยเร็วๆนี้วายสงครามนางงามเวอร์อะวายที่หนึ่งค่ะขอบคุณมากเลยค่ะโอ้ยคุณยักษ์ที่สองแหละแหมบทกันเลย เอาก็ตามความจริงอะคุณยักษ์ก็น่ารักจริงปะนี่จ้ะเป็นไงสวยเลิศไม่สักตาสิสนุกจังอุ้ยอ๋อชนะแล้วได้เพชรค่ะเนี่ยสามารถเติมได้ด้วยนะอุ้ยเดี๋ยวเราใส่ไปสัก12เพชรแล้วกันค่ะชิงชิงปะโอเค มาค่ะเข้าร่วมเกมเลยขวาบนนะคะเราสามารถกดเข้าร่วมน่าจะเป็นคนสร้างห้องหรอไม่แน่ใจนะคะอุ้ยมีโจทย์น่ารักแล้วอยากได้โจทย์แบบสวยอะสาวแซ่บอะไรเงี้ยมาอุ้ยวายแฟนตาซีหรออุ้ยแฟนตาซีเราต้องเลือกแบบ ใครดีล่ะเอาจริงชอบคนนี้นะอยากเลือกแต่รอบที่แล้วแล้วเอาคนนี้แล้วกันค่ะแฟนตาซีอายไลเนอร์ต้องดูเก๋นี่แฟนตาซีไหมแฟนตาซีเลยนะอุ้ยจริงๆก็ชอบอันนี้นะอายแชโดว์อุ้ยเราต้องรีบแต่งนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจีไม่ทันเอาคิ้วคิ้วคิ้ววานี่คิ้วแฟนตาซีเกินปะเอาแบบอันนี้แล้วกันอะขนตาต้องหนาเตอะไหมเพื่อความแฟนตาซีของจริงตาแบบตาเอลซ่าอุ้ยสีนี้สวยเวอร์อะชอบสีนี้อุ้ยว้ายนี่แบบสีแบบน่ารักอะแต่ยังไม่ได้ปลดล็อกแฮะเอานี้เนี่ยนี่สวยอะเอานี้แล้วกันค่ะโครงหน้าไม่ใช่โครงหน้าไฮไลท์หน้าวันนี้ไฮไลท์ฉ่ำเกินปะ contour ฉ่ำเกินที่ชอบนี้นะกำลังดีนะคะ blush เราต้องแบบไม่เข้มมากเท่าไหร่เอาแบบบางๆแล้วก็เดี๋ยวไปใส่พวกแบบ paint หน้า tattoo อะไรเอาเนาะไฟเอาไหมยังไม่เอาดีกว่านะคะนี่แฟนตาซีมันขึ้นอยู่กับตรงนี้แหละการ paint หน้านี่ไงอุ้ยแกถ้าฉันเลือกนี้แล้วเป็นแบบเอลซ่าปะต้องเปลี่ยนคอนแทคเลนส์เป็นเอลซ่าว้ายสวยเวอร์ลิป เอาเป็นแล้วก็ทาให้เต็มปากไปเลยสิเอาแบบนี้แล้วกันค่ะคืออยากรู้ว่ามันเปลี่ยนสีได้ปะอยากรู้ว่าอุ้ยเดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวกลับมาดูนะต้องแต่งให้เสร็จทุกอย่างก่อนนะคะเดี๋ยวกลับไปดูว้ายทรงผมสวยเยอะมากเอาอะไรดีล่ะแฟนตาซีต้องมีความแบบ สวยนะสวยเลยอุ้ยเอ้ยเมื่อกี้เก๋นะเป็นแบบมีไฮไลท์เอานี้แหละทุกคนแล้วก็สร้อยคอค่ะต้องใส่แบบให้ดูแฟนตาซีนิดนึงเป็นเอลซ่าเอลใจเนี่ยเป็นสร้อยแบบ feel สร้อยเพชรเฮ้ยทุกคนมันเปลี่ยนสีลิปสีอะไรได้ปะเปลี่ยนได้ไหมไม่แน่ใจอะแต่สีตานี่เอาสีนี้จริงเหรอแอบลอยนิดนึงนะว้ายสีนี้สวยมากเอาสีนี้ละกันค่ะ paint นิดอุ๊ยแกเวลาจะหมดแล้วใจเย็นเด้อ
เงินไม่พอ
อุ๊ยเอาจริงชอบเนี้ย feel แบบซานต้ามากเอานี้แล้วกันค่ะทำไมคุณยักษ์เงินหมดเร็วจังอะ
เงินไม่พอ
น่าสงสารเวอร์มาค่ะแฟนตาซีคนแรกจากคาวาจากนี้เป็นปัววายเป็นมันแฟนตาซีตรงไหนอะเป็นแบบว่าอาเจ อาเซ่แบบว่าในแฟนตาซีเป็นเหมือนแบบเจ้าของขายอาวุธเราให้สัก4แล้วกันค่ะยังหาความเป็นแฟนตาซีไม่เจอเท่าไหร่ว้ายเราคนสองเลยเหรอเลยกะคนสองเลยมาเราใส่ท่าไปนิดหนึ่งนะคะเพื่อความแบบแฟนตาซีนะจ๊ะฉันแบบแฟนตาซีของจริงนะจ๊ะนางร้ายแฟนตาซีผมแต่ก่อนผมก็สร้อยเนี่ย นะทำไมทุกคนทำหน้างงต่อไปคุณยักษ์ไว้เป็นชอฟิงวิงวิงอุ้ยไว้สวยนะเป็นแบบเดคิราเลยเดคิราในหน้าหนาวเพราะว่ามีเกล็ดหิมะวายนางลายเวอร์อะนางลายเกินมาเราให้เลย A ค่ะเอา A ไปเลยจ้ะนางลายเวอร์มากคนสุดท้ายแล้วนะคะสเตเวนไว้อวตารน่ารักอะเป็นชุบ แฟนตาซีตรงไหนแต่ก็ได้อยู่นะได้อยู่นะโอ๊ยทำไมทำหน้างงอ่ะทำไมทำหน้างงเรากดหัวใจให้นะคะจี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 สวยนะน่ารักนะสักสี่แล้วกันค่ะ <laughs> อุ้ยใจร้ายจังแกเราโหวตให้คนอื่นน้อยเกินนะเราโหวต <laughs> อุ้ยคุณยักษ์ได้ที่3มือเราได้ที่1อ่ะเลิศนะก็แฟนตาซีของจริงอะจ้ะก็แฟนตาซีจริงนี่ได้หมดเลย เนี่ยมันได้เหรียญเพิ่มเนี่ยคุณยักษ์ผมได้ตั้ง1,000นี่มันมีเปิดกล่องสุ่มไม่ใช่หรอเนี่ยของขวัญเนี่ยเริ่มสุ่มกล่อง เราจะเอาอันนี้แล้วกันกล่องกลางอุ้ยเราได้อุ้ยระเบิดแรงเกินค่ะคุณพี่ค่ะอ๋ออันนี้เป็นกล่องสุ่มที่เปิดแล้วแบบถ้าโดนระเบิดอ่ะจะไม่ได้ของเลยแรงมากแล้วเมื่อกี้ฉันสุ่มแบบสุ่มแล้วไม่เป็นไรค่ะอันนี้ก็ได้อะหมุนหน่อยชูดิงชูดิงชูดิงขอเงินขอเงินอุ้ยเอ้าหมุนแล้วได้อวตารด้วยนี่หว่าเนี่ยเห็นปะอยากหมุนอีกสักรอบอ่ะหมุนอีกสักรอบนึงแล้วกันนะดิงกระดึกกระดึกอุ้ย <gasps> ได้อวตารคนใหม่ไว้ ได้อวตารตัวใหม่จ้าอุ้ยนี่ไงทุกคนตรงนี้มีแบบว่าเก็บแต้มปะเก็บแต้มด้านบนแล้วเอามาแลกได้ใช่ปะจริงด้วยค่ะคุณยักษ์ผมพร้อมเล่นแล้วคุณยักษ์พร้อมยังคุณยักษ์พร้อมหรือยังอะพร้อมหรือยังอะจ๊ะมา รอบนี้จะได้โจทย์เป็นอะไรขอสวยได้ไหมแบบแซ่บเลิศน่ารักอันเอาการ์ตูนอนิเมะกะได้ค่ะมาอนิเมะต้องเลือกอวตารอนิเมะแต่ไม่มีไงแก อันนี้ก็ได้เช็คตัวใหม่นะคะเพราะว่าเพิ่งได้มาก็เอาเลยเป็นอนิเมะฉะนั้นแต่งยังไงอนิเมะแอบยากเหมือนกันนะแกอะอายแชโดว์โห เฮ้ยคืออายแชโดว์มันเข้มอ่ะทุกคนอยากเปลี่ยนสีมากมันเปลี่ยนไม่ได้เลยอุ้ยอันนี้สวยอ่ะอันนี้น่ารักอ่ะเอานี้แล้วกันอุ้ยแต่ว่าแอบแรงอ่ะเอานี้ก็ได้คิ้วการ์ตูนจะต้องเป็นคิ้วแบบไหนแบบนี้เลยชอบอันนี้นะดูแบบว่าอันนี้ก็โอเคอันนี้ก็ได้ค่ะขนตายาวนิดนึงเนาะหนังยาวนิดนึงตาก็ต้องมีความเป็นอนิเมะอันนี้ปะไว้หรือจะเป็นแบบนี้ก็มีความเป็นอนิเมะอยู่แต่จะให้อนิเมะเลยต้องเป็นแบบนี้หรือเปล่าหน้าค่ะหน้าต้องไฮไลท์นิดนึงอุ้ยแต่ตามตลกอะทุกคนขอกลับไปเปลี่ยนตาดีกว่าตาแอบตลกไปนิดนึงอันนี้ก็ดูมีความเป็นอนิเมะอยู่นะเนี่ยรูปหัวใจไหมได้คิ้วทำไมคิ้วน้องมันแอบเหมือนแบบว่ากดใครหรือแบบสาวขี้อ้อนเหรอแบบนี้ก็ได้ค่ะอ่ะลิปอันนี้ก็ได้อะแต่อันนี้ก็น่ารักนะมีลิปขึ้นมีแบบเหมือนปากเลียขึ้นมาชอบอันนี้นะทรงผมมีความเป็นอนิเมะที่สุดต้องเป็นอะไรอันนี้ปะ ไม่ชอบอ่ะน้องก้อยไม่ชอบอันนี้แล้วกันค่ะดูมีความอนิเมะสุดละแล้วก็สร้อยคอไม่ต้องใส่นะเพราะว่าเสื้อน้องก็คือสร้อยก็มันมีสร้อยให้อยู่แล้วด้วยนะในเสื้อไม่ต้องใส่ค่ะแบบเนี้ยสวยละแต่รู้สึกแบบอยากเปลี่ยนสีลิปให้น้องอ่ะคือเปลี่ยนไม่ได้เราอยากเปลี่ยนมากเลยอุ้ยไม่ทันละแกไม่เป็นไรค่ะอ่ะโอเคอุ้ยมันมีใส่ต่างหูเหรอแรงแล้วฉันไม่เห็นฉันเพิ่งเห็นแกเครื่องประดับมีหมดว้ายแรงมากคือไม่เห็นค่ะ I'm so sorry ไว้คุณยักษ์ว่าคนแรกเลยอะไม่เห็นเลยคุณยักษ์แต่งเป็นไงบ้างในการ์ตูนไหนดูซิจากสาวน้อยคนนี้สู่ชานาอุ้ยยักษ์เลือกทรงผมทรงเดียวกันเลยอะ
อะ จริงเหรอ
ใจอุ้ยน่ารักอะสาวอนิเมะเวอร์ไว้แล้วของฉันคือดูไม่อนิเมะเท่าไหร่เลยอะให้ A เลยค่ะ
<chuckles> เออโหวตกันเอง
ล็อกผลนะก็ล็อกผลนี่ไงจากสาวน้อยคนนี้เป็นวายเราต้องใส่ท่านิดนึงนะเป็นแบบ <laughs> ก็ต้องแบบมี character นิดนึงปะนี่จ้ะนี่จ้ะฉันเลือกปากอันนี้มาแล้ววะช่างมันเถอะค่ะต่อไปเป็นลาด้าสู่อุ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยน่ารักนะการ์ตูนนี่คือเป็นแบบเป็นการตั้งโจทย์ที่กว้างมากเลยนะคะว้ายแต่นี่เขามีหูนะแกเราให้ B แล้วกันค่ะเราให้ A ไม่ได้เพราะว่าเราต้องให้คุณทัก A เท่านั้นนะคะว้ายเราแบบอวยกันเองเกินอะอวยกันเองเกินปะแมรี่จากสาวน้อยคนนี้สู่มัว อู้ feel เจปะ feel เจอยู่นะได้นะชอบกดหัวใจให้ลูกว่าเขามีการเล่นทงเล่นท่าแล้วคุณยักษ์ไม่เล่นท่าเลยอะแล้วคนนี้เราให้ B เท่ากันละกันค่ะคือการ์ตูนคือโจทย์มันกว้างอะยังไงก็คือแบบว่าได้คะแนนเยอะอยู่แล้วว้ายว้าอุ้ย กาแล้วผมฉันหายไปไหน แล้วคุณยักษ์ได้ที่หนึ่งอะแล้วฉันคือ
อะ ใช่เหรอ
ใช่ดิคุณยักษ์ได้ที่หนึ่งเนี่ยแรงเกินเหมือนแล้วผมฉันหายไปไหนอะ
ทำไมไม่เห็นเหมือนเลย หัวโล้น
แกงเกินอะฉันอุตส่าห์แต่งเป็นแบบ
เอ๊ะด้านบนก็ผมหาย
ใช่ feel นางร้ายอะแต่ทำไมแบบโดนแกงเกินอะไม่เป็นไรเพราะว่าเราชนะมา2ตาแล้วให้คุณยักษ์บ้างเลยค่ะ
เพิ่งบวช
โดนกระชากโดนกระชากผม